หลังจากกินข้าวอิ่มจากร้านอาวีนะครับเดี๋ยวเราไปหาน้ำปั่นอร่อยอร่อยกินกันครับ เดี๋ยวก็ดูว่ามีทางผ่านมีร้านกาแฟแสงสว่างครับ เป็นทางผ่าน เดี๋ยวก่อนไปแล้วก็ไปกระตุ้นร่างกายกันหน่อยครับ ไปปั่นเส้น เส้นทางบนบนคลองกันเลย มีเส้นทางบนคลองให้ให้ปั่นนะครับ ทางก็กว้างประมาณน่าจะสักเมตรยี่สิบครับ เดี๋ยวลองไปปั่นกันเลย ไปดูบรรยากาศริมคลองกัน ดูบรรยากาศครับเส้นทางริมคลองกันครับ แล้วแล้ว ไปดูบรรยากาศเส้นทางริมคลองกัน ดูดีเลยครับดูดีเลย ใช้ได้เลยครับเนี่ย ตกตอนบ่ายๆพอดีเลยครับเนี่ย มาดู วิถีชีวิตของคนริมคลองกัน ในช่วง ฤดูน้ำลดแล้วนะครับเนี่ย น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เงียบสงบเลยนะครับ บรรยากาศริมคลอง สองข้างทางเลยครับ ที่อาศัยกันริม เงียบสงบมากเลยครับเงียบสงบมากเลย เส้นทางอาจจะหวาดเสียวนิดนึงครับ สำหรับที่มือใหม่นะครับก็ต้องระมัดระวังในการใช้จักรยานนะครับ เพราะเส้นทางมัน แคบ แต่ก็ไม่ถือว่าแคบเท่าไหร่นะครับ ถือว่ากว้างอยู่กว้างอยู่ บรรยากาศรอบรอบเขตเลยครับ สวยงามครับ ใครที่ชอบบรรยากาศริมน้ำต้นไม้ ใช่เลยครับใช่เลย อยู่ที่นี่เลยครับ สวยงามจริง ครับ สงบมากเลย มันสงบมาก ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟแสงสว่างแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินกันหน่อย แวะหาน้ำอร่อยๆน้ำปั่นอร่อยๆกินกันก่อนครับ ถึงแล้วครับร้านกาแฟแสงสว่าง เดี๋ยวไปดูในร้านนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับร้านกาแฟแสงสว่างครับ เราก็จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูในร้านกันครับว่าวันนี้เราจะมากินอะไรกัน บรรยากาศในร้านก็ยังดู สวยอยู่นะครับยังดูสวยยังดูร่มรื่นกันอยู่ครับ เราไปดูในร้านกันครับ สวัสดีครับ ผมเอาบลูเบอร์รี่บีทรูทครับผม ดูบรรยากาศในร้านครับยังเป็นกันเองอยู่ครับ ใครที่ชอบตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ ที่ร้านนี้ก็มีด้วย มีที่นั่งเยอะเลยนะครับนี่มีน้ำบริการด้วยครับ อ่ามีรหัส ไวไฟ ให้ด้วย เดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มแป๊บหนึ่งครับ มาถึงก็ เราก็เลาะกันยาวเลยครับริม ปั่นบนถนนริมคลองกันเลย ปั่นบนถนนปั่น ถนนบนคลองกันนะครับ ปั่นยาวกันเลยครับวันนี้ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับ บรรยากาศบ้านริมแม่น้ำ อ่าบ้านริมคลองกัน สวยครับดูสวย ยามเย็นครับตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับ ถนนบนคลองกันนะครับยาวก็น่าจะประมาณสักกิโลกว่าๆครับ เส้นนี้นะครับยาวประมาณกิโลหนึ่ง จะมีหลายเส้นครับแต่ว่าเราต้อง เข้าออกซอยให้ถูกครับไม่งั้นก็ พลาดไปครับมันจะพลาดไป บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี สวยเลยครับสวยเลย ไปปั่นบนถนนกันต่อครับ บรรยากาศดีเลย ยามเย็นครับ สรุปทริปวันนี้กันหน่อยครับ วันนี้ก็เราก็ไป ดูตลาดน้ำที่อำเภอสามโคกนะครับ เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันต่อที่ร้านอาวีครับ กินข้าวเสร็จ ก็มากินน้ำปั่นอร่อยๆที่ร้านกาแฟแสงสว่างครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้ากลับที่พักแล้วครับ เดี๋ยว ตอนเย็นผมมีกิจกรรมต่อครับ ก็อาจจะออกไปวิ่งซะหน่อย เพื่อ กระตุ้นกล้ามเนื้อ ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้งานครับ เพราะว่าวันนี้เราก็ปั่นมา ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสี่โมงเย็นแล้วครับ ก็ไปวิ่งกันต่อเพื่อกระตุ้นอีกกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งของร่างกายครับ มันจะได้ครบส่วนครับ คลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปครับวันนี้ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนเย็นครับ อันนี้เส้นคลองเปรมครับผมเส้นคลองเปรม เจอกันคลิปหน้าครับ